ดิจิทัลวอลเล็ต อ่า คุณจุลพันธ์ยืนยันไม่เลื่อน
ไม่เลื่อนแล้วไตรมาสสี่ของปีนี้
ใช่ไหม
อยู่ในกรอบนี้
ไม่มีเลื่อน คือมันชัดเลยไทม์ไลน์ออกมาแล้วนี่
ค่ะ
เอ่อ
ยี่สิบเจ็ด มีนาวันพรุ่งนี้ประชุมบอร์ดชุดใหญ่
คือพี่จำได้แล้วไทม์ไลน์ล่าสุดที่บอกก็จะใช้เดือนพฤษภา
ค่ะ
ก่อนหน้าเนี่ย
ใช่ใช่ที่เมื่อวาน
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็พฤษภา
ค่ะ
แล้วตอนนี้ไปเป็นไตรมาสสามซึ่งไตรมาสสามของปีเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวา
อ๋อไตรมาสสี่
เอาไตรมาสสี่ไตรมาสสามร้านค้าลงทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
ไอ้นี่ไปบอกว่าประชาชนลงทะเบียนผมว่าไม่ใช่นะ
แต่คุณจุลพันธ์พูดเองที่ท่านยืนอยู่อะค่ะ
ไม่หรอก
ท่านพูดร้านค้าและประชาชน
หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงสูตร
เอออาจจะมีให้ต้องคนต้องลงทะเบียนด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ
เพื่อพิสูจน์จะว่าใครไม่อยากได้ไม่ต้องเอาอ่ะ
<laughs> แต่นั่นแหละ
เกรงใจนะ
ไตรมาสสามอะลงทะเบียน
คือจริงๆเนี่ยอยากจะเชิญคุณจุลพันธ์มาคุยแต่วันนี้ประชุมสวประชุมครม.หรือเปล่าวันนี้
วันนี้วันอังคารนะ
ไอ้สมฤทัยบอกเข้ามาสักนิดหนึ่ง วันนี้ประชุมสวพิจารณางบประมาณนะ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
คุณจุลพันธ์เนี่ยอยู่ในกรรมาธิการงบประมาณแน่ๆจะต้องเป็นกรรมาธิการที่ต้องชี้แจงถูกไหม
ค่ะ
จะถามก็เกรงใจเพราะเดี๋ยวถามแกก็จะบอกว่ารอมติบอร์ดชุดใหญ่
รอวันพรุ่งนี้
แต่ก็ยังติดใจอยู่ประชาชนลงทะเบียนเหรอ
อืม
ฟังดูไม่ลงนะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ ที่พูดมาตลอดคือไม่ลงได้อัตโนมัติเลย แต่ว่าช่องทางไหนเดี๋ยวอีกทีอีกเรื่องนึง แต่ว่าล่าสุดที่คุณจุลพันธ์พูดเมื่อวานตอนแถลงน่ะพูดว่าประชาชนด้วยร้านค้าและประชาชน
อืมอืม อ่ะ
เที่ยวนี้เขาบอกเป็นไตรมาสนะคะ ปกติจะระบุเดือน ปกติจะพูดจิ้มเดือนลงมาว่าเดือนอะไรเดือนอะไรใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้พูดเป็นไตรมาส
อาจจะทยอยไง
ค่ะ อยู่ในกรอบนี้แน่ๆ
อืม อ่าเอ๊ะเราติดต่อเผื่อจะคุยสั้นๆอะไรไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก ใช่ไหม
ค่ะ
แต่เอ๊ะประชาชนพี่จำได้ว่าไม่ต้องลงนะ
ใช่เดิมอ่ะไม่ต้องลงค่ะ
ใช่ไหม อ่ะไปฟังเสียง ตอนแถลงสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะตรงนี้แหละ
คือราวไตรมาสสามครับ ของปีนี้จะมีการลงทะเบียนร้านค้าแล้วก็ลงทะเบียนประชาชน ระบบค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับในช่วงนั้นนะครับและในไตรมาสสี่ของปีนี้ก่อนสิ้นปีแน่นอนนะครับจะมีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับถึงมือกับประชาชนทุกคนนะครับที่อยู่ในกรอบในเกณฑ์ที่เราได้กำหนดไว้ไม่เกินวันที่สิบเนี่ยก็จะชัดเจนทุกอย่างนะครับยี่สิบเจ็ดอาจจะเห็นโครงเห็นเขาละนะครับยี่สิบวันที่สิบเมษายนเนี่ยทุกอย่างมีการออกมาจากคณะกรรมการเนี่ยมันคือสรุปสุดท้ายยืนยันได้ว่าเดินหน้าโครงการแน่นอนและก็จะถึงมือประชาชนภายในปีนี้เงื่อนไขนี่แทบไม่ได้เปลี่ยนเลยครับคิดว่าไม่เปลี่ยนสถานการณ์เศรษฐกิจในขณะนี้ เสียงค่อนข้างตรงกันว่าควรจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อให้มันเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปข้างหน้าให้เกิดการเติบโต อย่างเหมาะสมเราดูในข้อกฎหมายดูในรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะครับอยู่ในกรอบที่สามารถดำเนินการได้ ได้รับการ สนับสนุนนะครับในเรื่องของรายละเอียดต่างๆความคิดเห็นต่างๆจากส่วนงานอย่างครบถ้วน นะครับทุกคนก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์จนกระทั่งได้ข้อสรุปในเบื้องต้นที่เป็นประโยชน์และเชื่อว่าสามารถเดินหน้าได้อย่าง ไม่ติดขัดอะไรกรอบเดิมครับกรอบเดิมห้าสิบล้านคนครับยังไม่มีการปรับที่สภาเขาถามว่าเอ๊ะแล้วมันขัดมันเป็นการ จูงใจไหมให้เลือกตั้งไหมอ่านะครับผมบอกไม่ใช่ครับนี่มันผ่านพ้นการเลือกตั้งมานานแล้วนี่คือการทำนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขปัญหาเขาใช้คำในสภาว่าเป็นการ จูงใจอ่ะเหมือนซื้อเสียงอ่ะนะครับ ก็ต้องถามกลับว่าแล้วนโยบายอย่างเช่น บัตรคนจนเป็นการเติมเงินให้ประชาชนหรือเปล่า นโยบายอย่างเช่นการ เพิ่มเงินสวัสดิการผู้สูงอายุเงี้ย เป็นการเติมเงินให้ประชาชนหรือไม่มันก็ไม่ต่างกันครับมันก็เป็นกลไกลักษณะเดียวกันแต่ว่านี่คือแนวนโยบายที่แต่ละพรรคมีไม่เลื่อนครับ
นี่ไม่เลื่อน อ่ะเดี๋ยวว่ากันค่อยๆไล่ไปใจเย็นๆเอาไม่รับสายเหรอ ฮะมีประชุมครม.น้องไร
มี สิบโมงค่ะ
เออเออเอออ่ะขอผู้สนับสนุนก่อน
ผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้ข้าวตราไก่แจ้ New Packaging ค่ะ
อืม
คัดสรรจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุดในประเทศไทย
อืม
ข้าวตราไก่แจ้ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถุงสีแดง
อืม
ข้าวตราไก่แจ้ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถุงสีเขียว
อืม
ข้าวตราไก่แจ้ข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถุงสีชมพู ข้าวตราไก่แจ้ข้าวดีๆที่คุณต้องลอง
อ่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนรายการนะครับสัปดาห์นี้วันนี้เดี๋ยวว่ากันต่อไป ไหน เอ่อ คือ คุณจุลพันธ์เนี่ยจริงๆชี้แจงในในในที่ประชุมสภา
ใช่ค่ะ
อาวุฒิสภา
ค่ะ
เมื่อวาน อันเนื่องมาจากสวเฉลิมชัยเฟื่องคอนท่านอภิปราย ตั้งคำถามเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยน้องไบรท์
อืม
ถ้าย้อนกลับไปสวเฉลิมชัยเฟื่องคอนเป็นสวน้อยคนมากเลย ที่ตัดสินใจประกาศจุดยืนโหวตคุณพิธา
ค่ะ
เพราะถือว่าประชาชนเลือกมาเป็นอันดับหนึ่งถูกไหม แต่ที่สุดคุณพิธายังไม่ผ่าน อ่าถ้าย้อนกลับไปอันนี้หมายถึงที่เรารู้จักกันมา ขณะที่เมื่อวานนี้แสดงความคิดความเห็นเรื่องนี้โดดเดือดย้อนไปฟังอีกทีหนึ่ง
ทุกเวทีหาเสียงนะครับท่านเศรษฐาทวีสิน นะครับท่านฟังผมด้วยนะครับถ้าท่านนายกไม่มานั่งฟังเนี่ยเขาก็ไม่เรียกคณะรัฐมนตรีนะท่านออกไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านก็กลับมานะครับก็ให้อภัยฮะเพราะว่ามันนั่งอยู่ ตลอดก็ไม่ได้ไม่กู้ไม่กู้แล้วก็ไม่กู้หาเสียงแล้วก็ไปออกวิทยุโทรทัศน์ว่าผมไม่กู้แต่ตอนนี้เป็นไงฮะผมมีข้อสังเกตที่สำคัญนะครับ การหาเสียงแจกเงินคนไทยอายุสิบแปดปีสิบหกปีขึ้นไปเนี่ยคนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมีลักษณะสัญญาว่าจะให้นะครับ แจกซองพันสองพันก็ยังผิด อันนี้หาเสียงโจ่งครึ้มเลยนะครับแต่กกตว่ายังไงครับกกตบอกเฮ้ยทำได้โครงการเนี่ยทำได้ เพราะว่าใช้จ่ายจากเงิน งบประมาณ นะเขาว่าใช้จ่ายจากเงินงบประมาณเดี๋ยวก็ลองติดตามต่อไปว่าเราจะจัดการกับคณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างไรขอผมขอตั้งเป็นข้อสังเกตและอาจจะต้องร้องเรียนกล่าวหากล่าวหากันกลางเวทีวุฒิสภาเนี่ยแหละครับตอนนี้คณะกรรมการปปชดูโทรทัศน์อยู่ที่สำนักงานหรือเปล่า ก็ถ้ายังไม่ดูผมก็ขอให้เปิดโทรทัศน์ดูหน่อย ว่าผมเนี่ยกล่าวหาไปแล้วขอให้คณะกรรมการปปชไต่สวนและมีความเห็นเพื่อดำเนินการต่อไปพรรคเพื่อไทยท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะเดินหน้าต่อไปหรือหยุดเพียงเท่านี้ ก็ขอให้รีบบอกประชาชนเสียโดยเร็ว จะได้ไม่ต้องรอให้เสียเวลาเปล่าเสียอารมณ์ด้วยขอโทษประชาชนเสีย ประชาชนเขาก็จะยกโทษให้ไปสารภาพกับประชาชนซะว่าอีตอนหาเสียงนั้นผมไม่รอบคอบ ผมไม่ได้คิดถึงนู่นถึงนี่ผมคิดแต่คะแนนเสียงอย่างเดียวคราวหน้าคราวหลังถ้าเลือกตั้งใหม่ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วพอเลือกตั้งคราวหน้าอีกสามปีเนี่ยคนไทยก็ลืมหมดแล้ว ดีกว่าไปเสี่ยงทำผิดกฎหมายติดคุกหัวโตอีตอนนี้ก็อายุมากๆกันแล้วนะครับพูดกันพูดกันทั่วไปว่ามีนายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาจะพาคนไทยไปเป็นเศรษฐีปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปเพื่อไทยเป็นรัฐบาลประเทศไทยเปลี่ยนทันทีคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรียังก้องอยู่ในโสตประสาทคนไทยทั่วประเทศแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับคนไทยเป็นอย่างไรบ้างหนี้ครัวเรือนพุ่งกระฉูดจนจุกอกเท่าเทียมกันประเทศไทยตอนนี้มีหนี้ครัวเรือน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนให้กับประชาชนอย่างไร
ท่านผู้ชม ตกลงเมื่อสักครู่คือคุณเฉลิมชัยเมื่อครั้งตอน เจ็ดแปด เดือนก่อนน่ะ ครั้งแรกแสดงตัวเลยจะโหวตคุณพิธา
ใช่ค่ะ
แต่ต่อมาเปลี่ยนใจ
ไม่โหวต
หลังจากดูนโยบายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
รู้สึกว่าโหวตให้ไม่ได้ ตอนนั้นน่ะคุณเฉลิมชัยให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าคุณพิธายอมยกเลิกก็จะยกมือให้คุณพิธา
อ่ะคงจะจำได้ย้อนกลับไปแต่ละท่านที่มาที่แสดงบทบาทก่อนหน้า และคุณจุลพันธ์ดูเหมือนจะตอบประเด็นนี้ในสภานะฟังซิ
ค่ะ
คุณจุลพันธ์น่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตอย่างแรกเลยก็คือมะรืนนี้ครับจะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่เพื่อที่จะกำหนด นำเอาสิ่งที่ได้มีการไปศึกษาหาข้อมูลมาเนี่ยเข้ามานำเสนอต่อคณะกรรมการและมีการนัดหมายอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบเมษายนซึ่งจะเป็นวันที่เราจะเคาะรายละเอียดสุดท้ายเรามีเป้าหมายว่าเราจะเริ่มกระบวนการในการลงทะเบียนของร้านค้าและประชาชนในไตรมาสที่สามของปีนี้และเรามีความเชื่อว่าภายในก่อนสิ้นปีครับไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเราจะสามารถเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับถึงมือกับพี่น้องประชาชนตามที่มีการวางเป้าหมายไว้ได้สำเร็จขณะนี้เศรษฐกิจไม่ได้อยู่ในสถานะที่ดีนักนะครับจะวิกฤตหรือไม่ คนตัดสินอาจจะไม่ใช่พวกเราเรามีเงินเดือนรายเดือนทุกเดือนเราอาจจะไม่รู้สึกว่าวิกฤตบางคนที่เป็นคนรวยก็ไม่รู้สึกว่าเดือดร้อนแต่พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามชนบท พี่น้องประชาชนที่หาเช้ากินค่ำวันนี้เศรษฐกิจอยู่ในภาวะที่วิกฤตจริงๆนะครับเขาเดือดร้อนมีคำถามว่าเป็นการจูงใจให้เลือกในช่วงของการเลือกตั้งหรือไม่หากเราถามกลับว่านโยบายเช่นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็เป็นลักษณะเดียวกันนโยบายเรื่องของการเพิ่มเบี้ยหวัดให้กับผู้สูงอายุก็ไม่แตกต่างกัน แต่โชคดีครับที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีความเข้าใจแล้วก็ได้ชี้มาแล้วว่ากลไกเหล่านี้เป็นนโยบายการที่เม็ดเงินลงไปในครั้งนี้เราต้องการการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่ำปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉลี่ยก็เป็นเป้าหมายที่พวกเราตั้งหวังไว้ครับขอบพระคุณครับ ยืนยันครับว่าท่านอาจจะมีความเป็นห่วงในเรื่องของแหล่งที่มาหรืออะไรต่างๆเนี่ยวันที่สิบเมษายนรอฟังข่าวครับก็จะมีข่าวดีให้กับพี่น้องประชาชนและทุกอย่างจะเป็นไปตามกรอบของกฎหมายที่สามารถเดินหน้าได้โดยไม่ สะดุดติดขัดและมีอุปสรรคใดๆครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับ
ท่านประธานคะ
นั่นท่านผู้ชมนี่ยกเป็นตัวอย่างทีนี้ ไหนๆของสภาเอ๊ะเมื่อวานนี้แปลก
ค่ะ
ปกติจะต้องมีเสียงคนหนึ่งนะ กรณีดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยน้องว่าแปลกไหม อ่ะคุณหมายหายไปไหนอ่ะ คุณสิริกัญญา ปกติแทบจะฉับพลันทันใดเลย
สมมุติถ้าคุณจุลพันธ์แถลงหรือมีใครแถลงเนี่ย
มีความคืบหน้าเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย
คุณไหมจะ ทันที
อ่า แต่วันนี้เขาชัดเจนแล้วนะ บทสัมภาษณ์ล่าสุดของสิริกัญญาตันสกุลของก้าวไกลก่อนหน้าประเด็นนี้คืออะไรจำได้ไหม
ค่ะ
รอ
อ๋อ ร้องเพลง
รอแล้วรอแล้วรอไม่สิ้น รอจนโลกดับถมทับแผ่นดินแผ่นฟ้าแต่คราวนี้เขามาบอกแล้ว
ค่ะ
เอาวันที่สิบเมษายนนี้ชัดเจนหมด
ใช่ละ
ก่อนสงกรานต์
ใช่ค่ะ
แล้วไตรมาสสี่เงินถึงมือประชาชนแน่นอน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นบาท เสียงคล้ายๆนะ น้องว่าคล้ายไหม
ขายทานายก
เออเล่นอ่ะไม่ใช่ อ่ะพูดจนคล้ายแล้วอ่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นแปลกมากเมื่อวานนี้หายไปไหนหลายท่านถามเข้ามา ก็ติดต่อไปสิ ใช่ไหมเพราะรายการนี้คือคุยนอกจอ
ค่ะ
ไอ้หนุ่มตู้ข่าวอีสาวตู้เพลง หลายท่านบอกเลย ก็ต้องถามสิว่าเป็นยังไง แต่คราวนี้ถ้าผมคาดเดานะคาดการณ์ว่าคงนี้ตอนนี้กำลังทำการบ้านอยู่ ไม่ออกพรบกู้เงินแล้วน้องไบรท์
อืม ค่ะ เป็นไปได้
มันจะใช้งบประมาณจะทั้งหมดหรือส่วนหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับวิธีการซึ่งจะเคาะออกมา ต่อไป ไหน ไอ้หกเดือนนาน อ่ะจริงๆมันก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ได้ไหม
อืม
เพียงแต่ช้าไปปีหนึ่ง
จากปีที่แล้ว
อ้าวเพราะมันมีอย่างที่บอกคุณจุลพันธ์
ค่ะ
บอกเอาไว้เองเนี่ยเอ๊ะทีมงานเวลามีเรื่องพวกนี้ต้องเตรียมภาพพวกนี้ไว้ในสต็อก เราจะได้ใช้ได้เลยหยิบจับขึ้นไปได้เลยที่แกไปพูดที่เชียงใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
โอ้ย อะไรนะ
ดักตีหัว
ถ้ารู้ว่าข้างหน้ามันดักตีหัวอยู่
เราจะเข้าบ้านไหม ถ้ารู้ว่าในนั้นน่ะมันดักตีหัวเราอยู่
อืม อ่าเมื่อวานนี้นักข่าวพยายามจะถามคุณจุลพันธ์บอกไม่บอก
ค่ะ ใช่
อ่าใครดักตีหัวอยู่เหรอ
อา ท่านไม่ตอบ
อืม
ค่ะ
อ้าว ดิจิตอลวอลเล็ตไม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเรื่องแล้วเดี๋ยวเกิดมีแทรกขึ้นมาอีก ใช่ไหมน้องไบร์ท รอจนโลกดับ ถมทับแผ่นดินแผ่นฟ้า เธอคงไม่ซึ้งถึง อะไรสักอย่างเนี่ย ไม่เคยได้ยินเหรอ
<chuckles> เพลงนี้ไม่เคยค่ะ
ฮะ วันนั้นก็เลยกลายเป็นพี่กับคุณศิริกัญญาที่รู้จักเพลงนี้
ใช่
ฮะ
ใช่ไหม คุณผู้ชมก็ไม่รู้จัก
หรือยังไง ฮะ อ่ะ เอาสิ บอกด้วยนะเรื่องอะไร ฮะ เออเพราะว่านี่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  หลายท่านขอมาก็ต้องมีเมื่อวานนี้ผมก็รอดูจะเข้ามาเมื่อไหร่ที่จะได้วิเคราะห์ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เป็นคนกลางนั่งฟังอยู่ทั้งสองฝากฝั่งเอ๊ะว่ายังไง
เดี๋ยวลองแอบไปดู เดี๋ยวลองแอบไปดูใน X ซิ
ใช่ไหม
X ของคุณสิริกัญญา
อ่า อาจจะตอบเคลียร์มากรัฐบาลตอบเคลียร์ ก็เลยไม่มีคำถาม
จน ค่ะ
อ่า ไหน นี่ บางคนคิดไปถึงขนาดว่า อันนี้ในทางการเมืองนะ การเมืองนะเดี๋ยวพรรคเพื่อไทยคงออกมาโต้ตอบอะ ไปวิพากษ์วิจารณ์กันมองว่าออกมาเนี่ยมันจะก่อนการเลือกตั้งอบจไม่นานนะ
อ่า เนี่ยคุณผู้ชมก็ทัก
ใช่ไหม
ค่ะ
เออแต่มันต้องยอมรับ คือ ไอ้ที่ทวงถามเมื่อไหร่จะได้เนี่ยเราคิดแบบถ้าเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยน้องไบร์ท เดินเข้าไปให้เขาตีหัว จำรายงานปปชได้ไหม
ค่ะ
ฮะ ไม่ว่าคือหลับตาจิ้มลงไปก็ผิด เพราะละเอียดยิบเลย
อืม
ตั้งแต่วิกฤตไม่วิกฤต
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
จำได้ป่ะ
จำได้จำได้
บอกเลยวิกฤตต้องแปลว่าอะไรจำได้ไหม
แล้ว แล้วก็คือบอกแล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้ไม่วิกฤต
จะต้องมีตัวเลขหนึ่งสองสาม เออ คือ รายงานปปชซึ่งจะเข้าที่ประชุมวันพรุ่งนี้เนี่ยยี่สิบเจ็ดมีนาเนี่ยเป็นฉบับเป็นทางการก่อนหน้านี้เข้าไปแล้วเป็นการรับรู้จากข่าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออนั่นแหละ คือถ้ารายงานชิ้นนี้เนี่ยหลับตาจิ้มลงไปเถอะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เออในมุมของเขาเขาก็ต้องยืนยัน ปลอดภัยไว้ก่อน safety first หรือไม่ประการใดเนี่ย ไหนไปถึงไหนแล้ว